MU-X Euro 5 นะครับผมคันนี้จะ remap step 2นะครับ มีขีดจำกัดอย่างหนึ่งคือเรื่องท่อนะครับ ท่อยังใช้ท่อเดิมนะครับ แล้วก็พรมหนาๆแบบนี้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ ออกตัว smooth นะครับ ดึงหลังติดเบาะควันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้ยังมีระบบ DPF อยู่นะครับ0 ถึง 100ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม ขับสบายนะครับ แป๊บเดียวก็140แล้ว จริงๆ ตัวนี้ยังไงก็ต้องทำท่อนะครับ เพราะว่าของเดิมมันระบายไม่ทันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ขึ้นเนินก็ความเร็วขึ้นต่อเนื่องนะครับ โอเคครับผม อันนี้เจอเนินลงแล้วนะครับ ทะลุ200แน่นอนนะ เพราะว่ามันขึ้นเร็วมากครับ